สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้หางานทุกท่านนะ วันนี้ข่าวสาร ที่หลายคนสนใจนะครับ เกี่ยวกับการรับราชการเป็นตำรวจนะ เนื่องจากว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ รับเยอะนะครับ ห้าร้อยสี่สิบหก อัตรา เป็นประกาศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดรับสมัครบุคคล ซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนและบุคคลภายนอก เพื่อบรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรและชั้นประทวน พศสองห้าหกห้า รับสมัคร ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกห้า ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร ตำแหน่งแรก ก็เป็นบุคคลภายในนะครับ ดำรงตำแหน่ง ผบ.มวชก นปภ.ในสังกัดภาคเก้านะครับ ซึ่งต้องเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนนะเพศชาย จำนวน สี่สิบเอ็ด อัตรา ก็ต้องมีวุฒิปริญญาตรีนิติศาสตร์ และคุณสมบัติอื่นๆตามกำหนดนะครับ สอง ดำรงตำแหน่งรองสวนะครับ สี่ร้อย อัตรา ซึ่งเป็นบุคคลภายนอก ซึ่งต้องจบปริญญาตรีนิติศาสตร์เนี่ยครับเป็นโอกาสของคนภายนอกนะครับ รับเยอะมากผู้หญิงก็รับร้อยอัตรานะ ตำแหน่งที่สามก็ดำรงตำแหน่งรอง สวัสดิ์นะครับ ด้านกลุ่มงานเทคนิคทำหน้าที่ประมวลผล จำนวน สี่สิบห้า อัตราเป็นบุคคลภายนอกนะครับ เพศชายและเพศหญิง ก็ต้องมีวุฒิป.ตรีทางคอมพิวเตอร์ หรือวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ ถัดไปเป็น ตำแหน่ง รองสารวัตรกลุ่มงานเทคนิคทำหน้าที่ช่างไฟฟ้าสื่อสารจำนวน ยี่สิบห้า อัตรา ซึ่งต้องเป็นบุคคลภายนอกเพศชายหรือเพศหญิง วุฒิเป็นป.ตรีนะครับ ทางวิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมไฟฟ้าสื่อสาร วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมโทรคมนาคม วิศวกรรมอุตสาหการ หรือวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ ตำแหน่งที่ห้าเป็นผบ.หมู่นะ กลุ่มงานเทคนิค ทำหน้าที่ช่างไฟฟ้าสื่อสารจำนวน สามสิบห้า อัตรา ก็เป็นบุคคลภายนอกเพศชายและเพศหญิง วุฒิการศึกษาก็ ประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช หรือเทียบเท่าทางช่างไฟฟ้า ช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ช่างวิทยุ และก็ช่างโทรคมนาคมนะครับ ท่านใดสนใจเนี่ยนะ ก็จะมีการรับสมัครทางเว็บไซต์ ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท police นะครับ admission dot org และก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่หน่วยรับสมัครสอบกองการสอบกองบัญชาการศึกษา โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก สอง ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง แปด ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง สอง หก เก้า แปด หรือสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง หก ตำรวจภูธรภาคเก้าก็เบอร์โทร ศูนย์ เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หนึ่งสองแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ นี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ใครสนใจจะสมัครจริงๆ แนะนำให้เข้าเว็บไซต์ นี่ผมแนบเว็บไซต์ที่ว่าดังกล่าวข้างต้นเนี่ยไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่าน เป็นโอกาสนะ รีบคว้าไว้ ขอให้ได้เป็นตำรวจสมใจทุกคน ขอบคุณครับ